สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของไฟฟ้านะครับ มนุษย์เราได้พบเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของไฟฟ้ามานานมากแล้วนะครับ ปรากฏการณ์ทางไฟฟ้ามีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ในตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางไฟฟ้า เพื่อเป็นการเตรียมตัวสู่เรื่องราวเกี่ยวกับไฟฟ้าที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เมื่อนักเรียนได้ใช้สื่อตอนนี้แล้ว นักเรียนควรที่จะสามารถทำในสิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง อธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติทางไฟฟ้าที่พบเห็นรอบตัวเรา สอง สามารถจำแนกชนิดของประจุไฟฟ้า และหาทิศทางของแรงทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นได้ สาม สามารถสร้างประจุไฟฟ้าด้วยวิธีการขัดสีได้ ดังที่ได้เกริ่นไปแล้วว่า ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้ามีอยู่รอบๆตัวเรา และมนุษย์ได้สังเกตปรากฏการณ์ต่างๆนั้นมาเป็นเวลานาน มีบันทึกไว้ว่าเมื่อ หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล นักปราชญ์ชาวกรีกชื่อทาลิส ได้บันทึกปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าไว้ว่า เมื่อถูแท่งอำพันกับผ้าขนสัตว์ แท่งอำพันจะสามารถดูดวัสดุเบาๆได้ แม้ว่าคำอธิบายของเขานั้นยังไม่สมบูรณ์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นให้นักวิทยาศาสตร์ยุคหลังได้ศึกษาในรายละเอียดต่อไป นักวิทยาศาสตร์ยุคหลังได้ศึกษาปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าในลักษณะนี้มากขึ้น พวกเขาก็พบว่านอกจากแรงดูดแล้ว ปรากฏการณ์ทางไฟฟ้านี้ยังสร้างแรงผลักได้อีกด้วย ลองมาดูตัวอย่างการเกิดไฟฟ้าด้วยวิธีการขัดสีสักสองวิธีนะครับ อันแรก ลองดูที่ไวท์บอร์ด นักเรียนเห็นลูกโป่งไหมครับ ลูกโป่งทำไมไม่ร่วงลงมา ลูกโป่งไม่ได้ติดกาวหรือเทปใดๆเลย ลองมาดูเบื้องหลังกันนะครับ คราวนี้ลองมาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้นักเรียนอาจจะลองทำเล่นเองได้ไม่ยาก ก่อนอื่นเตรียมแผ่นกระดาษแผ่นเล็กๆ อาจจะใช้เศษกระดาษจากเครื่องเจาะกระดาษก็ได้ มาวางกองไว้บนโต๊ะ แล้วเอาผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ใช้เช็ดหน้าจอคอมพิวเตอร์มาถูกับแผ่นใสแบบนี้ แล้วหันด้านที่ถูแล้วมาไว้เหนือกองเศษกระดาษ นักเรียนจะเห็นภาพแบบนี้ น่าตื่นเต้นไหมล่ะครับ นี่แหละคือปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าที่เราจะเรียนกันต่อไป การเกิดไฟฟ้าด้วยวิธีการขัดสี สามารถอธิบายด้วยความรู้ในปัจจุบันได้ไม่ยาก คือเราคงทราบดีแล้วว่าวัตถุทุกชนิดจะมีประจุไฟฟ้าอยู่ภายใน เมื่อมีการเสียดสีกับวัตถุอื่นจะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุกัน แต่วัตถุต่างชนิดกันจะมีการสูญเสียประจุไม่เท่ากัน เมื่อประจุเกิดการย้ายข้าง ก็จะทำให้ประจุเสียความสมดุล และแสดงอำนาจทางไฟฟ้าออกมา จะสังเกตได้จากลูกโป่งที่ถูกเสียดสี สามารถติดกับกระดานไว้บอร์ดได้ คราวนี้เราลองมาดูลักษณะของแรงไฟฟ้าที่เกิดจากการขัดสีว่ามีลักษณะอย่างไร ขอให้นักเรียนดูภาพการสาธิตต่อไปนี้ เมื่อเราสร้างประจุด้วยวิธีเดียวกันบนแผ่นใสสองแผ่น เราน่าจะได้วัตถุที่เหมือนกันบนแผ่นใสทั้งสองนี้ใช่ไหมครับ จะเห็นว่าถ้าเอาแผ่นใสสองแผ่นมาใกล้กันก็จะผลักกัน การทดลองนี้ได้แสดงให้เห็นว่าแรงทางไฟฟ้าสามารถเป็นแรงผลักได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นแรงดูดเสมอไป ทีนี้เราจะลองใหม่ แต่ใช้แผ่นใสคนละชนิดกัน เมื่อสักครู่เป็นแผ่นใสที่เราใช้เขียน ซึ่งมักจะเป็นแผ่นพลาสติกประเภท พี วี ซี หรือโพลีไวนิลคลอไรด์ แต่เรายังมีแผ่นใสอีกประเภทหนึ่งที่ใช้ถ่ายเอกสารได้ แผ่นใสแบบนี้ทำด้วยพลาสติกประเภทอะคริลิก ลองทดลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเห็นว่าเมื่อเราใช้แผ่นใสคนละประเภท แผ่นใสทั้งสองจะดูดกันแทนที่จะผลักกัน ถ้าเราทำการทดลองแบบนี้กับแผ่นใสทั้งสอง เราจะได้ผลดังตาราง จากตารางนี้เราลองสรุปดูนะครับว่าประจุน่าจะมีสมบัติเป็นอย่างไร และผลที่ได้นี้ประจุน่าจะมีกี่ประเภท ผมขอสรุปการสาธิตนี้ว่าเราสามารถจำแนกชนิดของประจุในธรรมชาติออกได้เป็นสองชนิดเท่านั้น ซึ่งเราก็ให้ชื่อมันว่าประจุบวกและประจุลบ นักวิทยาศาสตร์สมัยก่อนได้ทดลองการเกิดประจุด้วยวิธีต่างๆมากมาย แต่สุดท้ายก็ยังสรุปได้เช่นเดิมว่าประจุมีเพียงสองชนิดนี้เท่านั้น จากหลักง่ายๆที่ว่าแรงระหว่างประจุที่เหมือนกันจะเป็นแรงผลัก และแรงระหว่างประจุที่ต่างกันจะเป็นแรงดูด เราลองดูตัวอย่างปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในธรรมชาติดูนะครับ แล้วเราจะลองอธิบายแต่ละปรากฏการณ์กัน เราคงเคยเดินในห้องติดแอร์หรือที่บันไดเลื่อนตามห้างสรรพสินค้า พอเอื้อมมือไปแตะโลหะตามประตูหรือราวบันได ก็เกิด spark ขึ้นมา บางครั้งก็แรงจนเจ็บปวด หรืออย่างน้อยๆก็สะดุ้ง เราลองหาคำอธิบายกันนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และเงื่อนไขอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุให้เกิด เช่น ถ้าห้างไม่ติดแอร์จะเกิดได้ไหม และราวบันไดเลื่อนเป็นอย่างไร จึงทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต ปรากฏการณ์ที่ดูยิ่งใหญ่หน่อยก็คือ การเกิดฟ้าแลบ ฟ้าผ่า สายฟ้าที่เราเห็นนั้นคือประจุไฟฟ้าปริมาณมหาศาล ที่วิ่งแหวกอากาศลงมายังพื้นดิน หรือวิ่งไปยังเมฆอีกก้อน ประจุนี้เกิดขึ้นบนเมฆ เนื่องจากปรากฏการณ์หลายๆอย่างร่วมกัน คล้ายกับที่เราได้ทดลองกันไปแล้ว ตั้งแต่การเสียดสีระหว่างเมฆกันเอง หรือระหว่างเมฆกับอากาศ และการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเมื่อเมฆสองก้อนเข้ามาใกล้กัน ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้จะทำให้เกิดประจุสะสมในก้อนเมฆ จนมากเพียงพอที่จะเกิดฟ้าผ่าได้ พวกเราเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับฟ้าผ่าฟ้าแลบไหมครับ ลองดูผลของฟ้าผ่าจากวิดีโอนี้นะครับว่ารุนแรงเพียงใด การเกิดฟ้าผ่าบางครั้งก็ทำให้เกิดไฟไหม้หรือสิ่งก่อสร้างแตกหักเสียหาย เนื่องจากพลังงานของฟ้าผ่านั้นมีค่าสูงมาก สิ่งมีชีวิตบางอย่าง เช่น ปลาไหลไฟฟ้า หรือปลากระเบนไฟฟ้า ก็สามารถสร้างประจุไฟฟ้าจำนวนมหาศาลออกมาได้ ด้วยปฏิกิริยาเคมีที่สามารถแยกประจุบวกและประจุลบออกจากกัน โดยสามารถปล่อยประจุเหล่านี้ออกไป เมื่อต้องการล่าเหยื่อหรือป้องกันตัว การสร้างประจุแบบนี้เราคงไม่กล่าวถึงในรายละเอียด แต่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมี หรือ Electrochemical Reaction ในลักษณะที่คล้ายกับปฏิกิริยาที่อยู่ในแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายนั่นเอง ในร่างกายของเราก็มีประจุไฟฟ้าเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบประสาท ซึ่งมีเซลล์ที่ทำงานด้วยประจุไฟฟ้าที่เรียกว่าเซลล์ประสาทหรือนิวรอน ที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณประสาทไปทั่วร่างกาย รวมไปถึงการรับรู้และการควบคุมการเคลื่อนไหวนั่นเอง ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าถ้าไม่มีปรากฏการณ์ไฟฟ้า เรามีชีวิตอยู่ไม่ได้ คราวนี้ลองมาดูปรากฏการณ์ไฟฟ้าที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาบ้างนะครับ เราคงเคยเห็นเครื่องถ่ายเอกสารกันมาบ้างแล้ว ทราบไหมครับว่ามันทำงานอย่างไร ผมจะขออธิบายองค์ประกอบและหน้าที่ของแต่ละส่วนตามลำดับดังนี้ หนึ่ง บริเวณนี้เรียกว่า Photoconductive Drum เมื่อเริ่มถ่ายเอกสารจะมีการสร้างประจุไฟฟ้าลงบนดรัม ฉายภาพเอกสารลงบนดรัม ตรงไหนโดนแสง ประจุจะหายไป โรยผงโทนเนอร์ลงไป ตรงไหนที่มีประจุ ผงโทนเนอร์จะดูดติดกับดรัม สร้างประจุบนกระดาษ จากนั้นก็ทำให้ผงโทนเนอร์จากดรัมไปติดลงกระดาษ ผ่านลูกกลิ้งร้อนเพื่อหลอมให้โทนเนอร์ติดกับกระดาษ เลเซอร์พรินเตอร์ทำงานคล้ายกัน ถ้าเป็นแบบพิมพ์สีก็จะเพิ่มชุดโทนเนอร์สีสีเข้าไป นอกจากนี้ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่อาศัยปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าอีกมากมาย เช่น เครื่องกำจัดฝุ่นละอองในอากาศ หรือ Electrostatic Precipitator ซึ่งทำงานโดยการสร้างแรงไฟฟ้ามาดูดอนุภาคของฝุ่นละอองให้ติดอยู่ที่ขั้วไฟฟ้า ปัจจุบันก็มีใช้อยู่ในเครื่องปรับอากาศบางรุ่นนั่นเอง จากนี้ต่อไปขอให้นักเรียนคอยสังเกตปรากฏการณ์ที่อยู่รอบตัว ว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าบ้าง และพยายามหาคำอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์อันนั้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ